อัปเดตพัฒนาการในวัย 2 ขวบกว่าๆของเลอา และกระโดดได้ไหม ว้าวเลอา พี่โป้สีม่วงให้แบบนี้เลยค่ะ ดีๆดีๆ
กุ้งกบไก่กดเจ กบไก่ขโมนะ
สวัสดีค่ะ Momster EP นี้นะคะ เราจะมาอัปเดตพัฒนาการในวัย 2 ขวบกว่าๆของเลอาเลอาตอนนี้อายุเท่าไหร่ละคะ เลอาตอนนี้ก็คือ 2 ขวบ 3 เดือนแล้วนะคะ ก็จะมีประมาณ 5 checklist ที่เราจะต้องเช็คว่าลูกของเราทำได้หรือไม่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเลอาทำอะไรได้บ้างนะคะอ่ะมาเราเริ่มกันเลยที่อย่างแรก เราจะเช็คกันดูว่าจริงๆแล้วเด็กอายุ 2 ขวบ 3 เดือนเนี่ยควรที่จะกระโดดได้บ้างแล้ว หรือมีคนช่วยพยุง เราอาจจะต้องเปิดเพลง และกระโดดได้ไหม ยื่นเลยอะ
ยื่นยื่น
1 2 3จ้ำจ้ำจ้ำมามีกระโดดด้วยได้ปะอ่ะ1 2 3
กระโดดด้วย
แล้วกระโดดคนเดียวได้ไหม ไหนลองดูสิ1 2 3ว้าวเอาใหม่แล้วลองกระโดดคนเดียวใหม่1 2 3ว้าวเก่งมากเก่งมากค่ะแล้วกระโดดได้ไหมคิสมามีได้ไหม คิสมามีได้ไหมI love you เลอาเลอาวาดวงกลมได้ไหมคะวาดไหม วาดวงกลมไหม มา อ่ะ ว้าวเลยอ่ะ ว้าวแล้วสามเหลี่ยมได้ไหมสามเหลี่ยมอย่างนี้ แบบนี้เลอาวาดได้ไหมคะ ได้ไหม อ่ะลองดูมือซ้าย โอ้สามเหลี่ยมเลยอ่ะดูเป็นเส้นตรงมากเลย
อ๋อเป็นวงกลมอีกแล้วอ๋ออันนี้วงรี
นี่สามเหลี่ยมทำอย่างนี้นะมันมีจับมือวาดให้ฟุ้ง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  ฟุ้งฟุ้งว้าวเย้ เก่งที่สุดเลยเลอาอันนี้อ่านว่าอะไรคะเรามาโชว์ความสามารถหน่อยเร็ว อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
เอไอ
เลอาลีโอ้เก่งมากมีแค่เลอานะแต่อ่านออกว่าเลอาลีคิดว่าความสามารถตอนนี้น่าจะเกินเด็ก3 ขวบแล้วนะคะนี่นะคะ เราก็รู้แล้วว่าเลอาสามารถวาดวงกลมได้ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นวงกลมที่ไม่สมบูรณ์แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่ามันน่าจะเป็นวงกลมในอนาคตนะคะโอเค
มามา没有
อันนี้อะไรคะ
ยก
ลบบอกมามีลบค่ะไหนพูด
มามียกค่ะ
กูดเกลไหนบอกมามีลบให้หน่อยค่ะ
มามียกให้หน่อยค่ะ
โอเคเห็นไหมใครบอกว่ามามีไม่สอนเลอาพูดค่ะค่ะมามีสอน เลอาตักสัตว์เข้ามาใส่จานให้มามีได้ไหม มามีขอกุ้งได้ไหมกุ้ง
อันนี้
อันนี้กุ้งเหรอโอ้อันนี้กุ้งนะคะเก่งมากงั้นมามีขอช้างได้ไหมช้างอยู่ไหนมีช้างไหม ว้า เก่งมากเลอาตักช้างให้มามีได้ด้วยนี่ช้างแล้วมามีขอช้างใหม่แล้วขอสิงโตได้ไหมคะขอสิงโตสิงโตอยู่ไหนคะ ดูอ๋อกลัวหัวนิดนึง ปลาวาฬก็ได้อะขอปลาวาฬหน่อย ฟังตามคำสั่งรู้เรื่องนี่ปลาวาฬให้มันดูไปสิลูกใคร พี่โปสีม่วงให้แบบนี้เลยค่ะ ตักดีๆตักดีๆโอ้ว้าวฮิปโปสีม่วงนะคะเย้ และอาเก่งจังเลยเอาปลาหมึกสีม่วงได้ไหมปลาหมึกสีม่วงไม่ได้ ต่อไปนะคะเราจะมา test ว่าเลอารู้จักผลไม้ใดๆหรือเปล่าเอาผลไม้ก่อนละกันอันนี้คืออะไร Can you give me orange? Which one is orange? Which one is orange? Yay! Thank you. Can you give me banana? Banana. Wow! Good girl. Can you give me apple? Yay! Can you give mommy carrot? Carrot. Thank you. And what's this? เลอาไม่เคยกินอะเลอาไม่น่าจะรู้จัก This is pear. What's this?
Apple.
And what's this?
Orange.
And what's this?
Carrot.
And what's this?
Banana.
Banana. Yay! ไม่ทำให้มามีขายหน้า อ่ะ ต่อไปมามีมีให้เล่นอีกหนึ่งอันเนี่ย Hat.
ไหนอะ
Hat. Which one is hat? Hat. Okay, good girl. Put where? Put in?
แกะ
There. Yay! Square. Square. Yay! Star. Which one is star? Good girl. Star. Which one is circle? Circle. No, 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 no. Round, round, round. Which one is round? Round. Circle. Yeah. Round. Yeah, วงกลมวงกลม Correct. And which one is triangle? What is this?
Triangle.
Yay! เก่งมาก ไม่ทำให้มามีผิดหวัง แล้วมามีจะให้เลอาพูดตามมามีโอเค แล้วพูดตามมามีได้ไหม อย่าลืมกดไลค์ ไหนพูดสิ รักมามีที่สุด
ยังไงที่สุด
เย้ รักป่าป๊าที่สุด
อยากปาไปที่จุด
เย้มามีชื่ออะไรมามีชื่ออะไร
แป้งออนเซเลีย
PANG ORNJIRA เย้แล้วป๊าป๊าชื่ออะไร ป๊าป๊าชื่ออะไร ป๊าป๊าชื่ออะไรคะ
ปาปา
ป๊าป๊าชื่อป๊าป๊า ป๊าป๊าชื่ออะไร
เจ้าอย่างน้อย
ไลโนลีเย้รักใครที่สุดรักใครที่สุด รักใครที่สุด แล้วไม่ตอบเลย อ่ะถ้างั้นเลยช่วยพูดมาช่วยมามีพูดหน่อยอย่าลืมกดไลค์
กดใจ
กดเลย
อยากเป็นกดใจกดใจ
โอ้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ทางนี้เลอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะโอเคค่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะเลอาก็ทำอะไรได้บ้างนะเลอากระโดดได้เลอาวาดทรงวงกลมเกือบได้ตักข้าวกินเองได้ตัก อะไรต่างๆได้แยกรูปทรงได้นะคะเพราะฉะนั้นติ๊กถูกทุกข้อนะคะใช่ไหมเลอาเก่งไหม เลอาเก่งไหมคะ ไปแล้ว หมดเวลานะคะเอาเป็นว่าทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะใช่ไหม เอามา เอา bye bye ทุกคนเลยเอา bye bye ทุกคน bye bye ยิ้มหวานด้วย bye ทุกคนสวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีสวยๆค่ะ ยกมือสูงๆยกมือสูงๆโอเค ค่ะ ยืนไหมมากระโดดมามีช่วย1 2 3มาลองกระโดดสิ อันหนึ่ง
พี่ไม่มาด้วยอ่ะ
อะไร
พี่ไม่มาด้วยอ่ะ